สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดตหลังจากที่เราเล่นเซิร์ฟมารีไปแล้วทั้งหมดไม่รู้นะครับเท่าไหร่ว่าประมาณสามอาทิตย์สี่อาทิตย์นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะฮะบ้านหนึ่งหลังแล้วก็ชุด เหล็กนะครับ <laughs> หยอกเล่นนะครับไม่ใช่ อันนี้คือ ของทั้งหมดจริงๆที่มีตอนนี้นะ เพราะว่าผมตายไปละ ของเพชรแบบเต็มตัวเลย แล้วก็โดนคนมาบึ้มตายนะฮะ เซิร์ฟนี้เตือนนะครับ อย่ารับ ที พี มั่วเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมได้นะครับผม โอเค อัปเดตนะครับ อันนี้คือบ้านของผมนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นคือเพื่อนบ้านนะครับ ไม่รู้ทำอะไรตรงนั้นนะฮะ นี่ก็คือบ้านของเขานะครับ ผมเป็นคนสร้างให้นะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยเล่นนะครับ อยากมีเพื่อนบ้านไง ใครอยากมาเป็นเพื่อนบ้านก็มาได้นะครับ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เปิดพิกัดให้ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ โอเค มาทำได้นะ แต่อย่าเกรียนนะครับ เกรียนก็ทำอะไรไม่ได้เรามี protect <laughs> อันนี้ก็เป็นเลี้ยงวัวอย่างเดียวเลยนะครับ เจ้าหนังมาทำสมุดนะ เพื่อหา enchant ที่ดีนั่นเองนะครับ เป็นการ up level ของอ่าชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านที่ผมหาเจอนะ ใครหาก่อนได้ก่อนนี่คือ ไวมากๆนะครับ นี่คือชาวบ้านที่ผมจับมานะ หลุดมาตัวหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอ่า ที่เก็บของนะครับ เป็นหินเป็นดินแล้วก็เป็นของ enchant นะ อันนี้เกี่ยวกับ enchant หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าโต๊ะ enchant นะครับ อันนี้ก็เก็บของสำคัญนะครับ พวกแร่พวกอะไรโทเทม แล้วก็ smith smithing นะฮะ อันนี้ anvil anvil นะครับ อันนี้ก็ของทั่วไปนะครับ ไม่มีอะไรมากมาย ตามนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็เป็นอ่าชั้นบนบ้านนะ อันนี้เป็นชั้นสองผมปลูกอ่าปลูกข้าวนะครับ ปลูกเป็นข้าวสาลีนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ปลูกเพิ่ม ผมจะจับ เอ็น พี ซี มาทำงานให้ซะหน่อย สรุปใช้ไม่เป็นนะครับ ผมเนี่ยใช้ไม่เป็น ต่อมาก็เป็นอ่าชั้นเป็น ไม้ไผ่นะครับ ไม่ใช่ไม้ไผ่ sugar cane เป็นอ้อยนะ มาทำเป็นกระดาษนะครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกกับ เอ็น พี ซี อีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นฟาร์มฟักทองแล้วก็อ่าแครอทนะครับ มีแค่นี้เลยนะฮะ ที่จริงผมก็จะปลูกอีกอันหนึ่งก็คือเป็น อ่าหูด Nether ซึ่งผมยังไม่ได้สร้างเลยนะครับ ยังไม่ได้สร้างชั้น แล้วก็ต้องไปหา soul sand อีกเพื่อมาปลูกหูด Nether นะครับ ไม่รู้ว่า soul sand หรือเปล่า ไม่แน่ใจต้องไปดูอีกทีนะครับ อ่าอันนี้คือสำคัญที่สุดนะครับ ก็คือลิฟต์ที่ผมทำนะ ก็คือสีแดงก็คือลง สีเขียวก็คือขึ้นนะครับ โคตรโคตรเท่อะดูดิ แค่ลงไปผมไม่ได้กดเลยเลย มันดูดลงไปนะครับ แล้วก็ขึ้นก็ ปุ๊บดูดิ เป็นลิฟต์อะโคตรเท่ ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น อ่า เอ็น พี ซี ทั้งหลายนะครับ ที่ผมจับมาเป็น อ่า โรงงานมนุษย์ ก็ขังไว้อย่างนี้นะ เวลาจะมาแลกก็มาแลกตรงนี้นะครับ ก็หาสมุดที่มันโหดๆหน่อย อย่างเช่นทอนอย่างงี้ อ่า มีอะไรอีก Infinity อ่ะ ใส่ธนู อันนี้อะไร มันเป็นไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟ แล้วก็อันนี้ Mending อันนี้ Mending สำคัญที่สุดเลยนะครับ ไม่งั้นเกาะชุดแตกหมดนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้แค่นี้เลย <laughs> เพราะว่ามันเล่นยากนะครับ คือผมไม่เซียนด้วยแหละ ลงไป Nether ก็ตาย ไปลงดันก็ตายนะครับ ไปลงถ้ำก็โดนธนูยิง <laughs> รันทดมากนะครับชีวิต อ่า ตรงนั้นก็เป็นฟาร์ม golem นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะครับ ผมรอมานานละ golem ยังไม่เกิดตรงนั้นเลยนะครับ ก็ ก็ ก็รออยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า แต่ใส่ protect ทั้งสองอันนะ ตรงนั้นกับตรงนี้ ผมได้อีกอันมาจากรุ่นน้องนะครับ อุ้ย มีคนซื้ออะไรวะนะ Enchant Book เหรอ โอ้ย อะไรวะนะ โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ ไว้มีถ้าอัปเดตอีก เดี๋ยวผมมาอัปเดตนะครับ ส่วนการไลฟ์สด ไลฟ์สด ผมสามารถไลฟ์สดได้ อ่า วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งอีกนานเลย แต่ผมก็จะไปไลฟ์ที่ TikTok นะครับ เวลาไลฟ์ไม่แน่นอนนะ อาจจะเจอผมผ่านหน้า TikTok บ้างนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บุยบุย บายบายจ้า